โอ้ยคืออะไรมาแบบว่าเราไม่เดียวเลย
วันนี้แม่เรา ผมแล้วที่เขาเข้าใจ หมดเดียวแรงเป้าวันที่หัวอยากปาที่เอาใจ แต่เราโตจะ กันจ้า แต่แล้วเอวแต่ใจ ไปพัทยา
ของพี่น้อง รับสุขภาพมากมากครับนี่ กันที่ให้ครับ ต้องพี่น้องรับมาโดยสบายภาพ อย่าลืมเพื่อต่อหัวใจแม่เด้อ
ยกมือบายบายเป็นความหมายว่าลา ลา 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 อ่อน สีอ่อนเกิดมา ไอ้ห่างก็เพียงใจส่วนหัวใจ อยู่ตรงนั้น หัวใจของลูกบ้านนาและโศกาเป็นคนดี คำอ่านสัญญาบ่ลืมดอกนาบ่ลืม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  ในดวงดี อาบน้ำ ได้ ร้อยวันพันปีที่บ่ได้ลืมนะ อย่าลืมกันเด้อ หากกินหอดอายยืนกันใจ แนม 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 เออคิดเธอ เธอ ตา สิของตา อาย แนมบางดาวดอกเด้อบ่ห่าง ลูกเรื่องเสมอกันหน้าน้ำน้องเอาต่างส่งใจตากัน ก่อนจากพี่น้องไป ขอสักไว้แน่จะหน่อยแน่จะหน่อยแน่ จะหน่อย คิดว่าหัวใจแฟนแค่น้อยนะจ๊ะคิดว่าหัวใจแฟนแค่น้อย นางมันหน่อยเธอนะของฉัน อย่าเปล่าเปลี่ยนใจ จ้างคงไม่หนีไปจากกันได้ไหมพ่อ คงอีกไม่นานเราตามมา
สิบนิ้วลูกหลานครับศิลปินขวัญใจแฟนทุกๆชีวิตขอบพระคุณทุกความรักความเมตตา ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจมาลัยทุกบาททุกสตางค์ครับขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนเพลงทุกๆสถานที่พี่น้องชาวศรีนครพี่น้องชาวร้อยเอ็ดครับขอบพระคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกๆดวง มาลัยสองอินดี้สบาย ขอบคุณทุกบอกความอยู่นักกันตลอดตอดแก่ สงสัยสงข้างพี่น้อง ครับฝากคุณสวัสดีครับเด้อ คิดสิ่งไหนให้ได้แนวนั้นคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทอง เงินผัวน้อยก็ได้ผัวหลวง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณบอลลคนเดียว
พี่แม่ถ่ายรูปไหมครับถ่ายรูป
ถ่ายรูปครับศิลปินถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปมาชิดมาชิดมาชิดชิดชิดนะครับถ่ายรูปนะครับ พอตอนกันเข้ามาเอาตอนกันเข้ามา
ผู้หญิงไปยืนข้างล่างผู้ชายยืนข้างบน ผู้หญิงยืนข้างล่างแถวหน้า
ผู้หญิงอยู่ข้างล่างผู้ชายอยู่ข้างบน
ผู้หญิงอยู่ข้างล่างผู้ชายอยู่ข้างบน <laughs> ผู้หญิงอยู่ข้างล่างมามาเร็ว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 
นี่ไล่ไปเลยเสือแดงๆนี่แม่
อาจัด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 
มามา
ไปฝั่งนู้นด้วยผู้หญิงไปฝั่งนู้นด้วยพี่เก๋ไปฝั่งนู้น
ทอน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 
หงหงไปฝั่งนู้นคนนึง เออ มามาพี่หนึ่งเข้ามา เออมา ไอ้กิ่งกิ่งฟ้ามากิ่งฟ้าเข้าไป ไอ้ฟิล์มเหยียบเข้ามา ฟิล์มฟิล์มเหยียบเข้ามาดูข้างหลังน่ะน้องข้างหลัง อ่ะยิ้มยิ้มนิ่ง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 ให้พี่เขาถ่าย
แท็กซี่
เออเลิศ หนึ่งสองสามหมอลำขวัญใจแฟนปีสามเฮ พี่แมนหนึ่งสองสามเด้อ
หนึ่งสองสาม
งานงานยก
ยังไม่เฝ้านะ
งานยก
อ้างแต่ว่า
อาจจะว่าไม่ได้ค่าตัว
อ้างแต่ว่าบ่ได้ค่าตัวเนาะ
งานยกรู้สึกไง
บ่ดอก
รู้สึกว่าไม่เป็นไรค่ะ
เออ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวดูไปเก็บค่าน้ำมันทีหลัง
สูเขาว่ากูเป็นแม่ยายบาทสองว่าซั่น
เออ
มาไหน
กิ่งฟ้าอย่าลืมกิ่งฟ้าเก็บชุดให้พี่ด้วยนะลูก หมอลำขวัญใจแฟนปีสี่
เย้
เป็นอะไรถามพี่มาถามความรู้สึกพี่เย็นก่อนมาเป็นยังไง
ความรู้สึกนะคะ
ตั้งแต่มาอยู่ตั้งแต่วันแรกที่เข้ามา
วันแรกที่ก้าวเข้ามาอยู่ในวงหมอลำขวัญใจแฟน คืออีกหนึ่งครอบครัวของพี่เยนลีเลยก็ว่าได้นะคะเพราะว่า อ่าหัวหน้าแม่นี่เพิ่นใจดีใจดีมากใจดีแล้วก็ support ทุกสิ่งทุกอย่าง ใครที่จะย่างก้าวเข้ามาก็คือ บุคลากรที่สำคัญ
อืม
นะคะของวงหมอลำขวัญใจแฟนคือ
อืม เป็นไร
ไม่วันนี้วันนี้เป็นวันเป็นวันสุดท้ายจริงๆนะคะเป็นวันปิดวง
อืม
ของหมอลำขวัญใจแฟนปีสาม
อืม
ติดตามกันปีสี่นะคะ
เป็นอะไรเป็นอะไรไปปลอบไปปลอบแม่ก่อนเร็ว
ติดตามติดตามกัน
บอก
เป็นอะไรเป็นอะไรพี่เป็นอะไร
ไม่อยากจากไปไหนเลย
เออเออเออ
อันนี้คือความผูกพันนะครับนี่อย่าร้องนะจะร้องตาม
มันคือความรักและความผูกพัน มันคือครอบครัวนะคะพี่น้องหมอลำก็คือครอบครัวอีกหนึ่งครอบครัวอีกหนึ่งหมู่บ้านนะคะ
วงการนี้อยู่ตรงไหนเราก็เป็นครอบครัวเดียวกันพี่เยนเนาะ
จริงค่ะไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจ
อืม
ให้เราเสมอนะคะ
อื มนี
ขอบคุณนะขอบ่คุณค่ะ
นะคะขอบคุณนะครับนี่ อุ้ยให้ให้ยังให้ยัง
ย่า ให้พี่เก่งแม่ให้พี่เก่งร้องเลย
ว่าจะเกินนอนอีหลี
เออ เออ
แต่กินนอนอีหลี
แม่
คิด
กินนอน
แม่ให้พี่เก่งร้อง
เอาอยู่
แก่แค่
ถ้าเห็นน้ำตาจะร้องเออ
แล้วว่า แล้วว่ามันนี้แล้วสิเป็นงานยกว่าจะกลับ แล้วยกล้อก่อนปะถอดเกิบยก
วันนี้งานยกเหรอ
เอองานยกครับ ไม่ที่ร้องอ่ะเพราะว่างานยก
งานยก อ๋อเหตุผลที่ไม่เย็นร้องไห้คือ
เออ
งานยก
งานยก
งงมาก
กูว่ามันไกลอยู่ ไกลอยู่เลยมาเนาะ
งงมาก
มากงงมากวันนี้งาน
งานยกจ้า เออไปไปไปพาพี่เย็นมาพี่เย็นไปซับน้ำตา
แล้วไปเก็บค่ะอัน
นี่บรรยากาศหลังเต้ยลานะครับบรรยากาศหลังเต้ยลาก็จะเป็นแบบนี้ บรรยากาศหลังเต้ยลานะครับ เพื่อนนะเพื่อนนะเพื่อนนะ เมย์มึงเข้าไปทำไม
โอ้ยโอ้ยมาสั่น
วุ่นวายวุ่นวายเด็บ เข้าบ้านจนปิดบ้านคนละงง ไหนใครไอไออาร์ต มา หนึ่งสองสามกินขี้ หนึ่งสองสามกิน เออกินขี้ยาวๆหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง
โอ้ยพี่จะมึงทำไม
เอาไม่ค่ะ
หนึ่งสองสาม
กินขี้
เออ เออเดี๋ยวนะอีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่งหนึ่งสองสามกินขี้นะหนึ่งสองสาม
กินขี้
เออสมใจจ้าไป
แต่ว่ากล้องกล้องเนี้ยรูปเดียวนะแต่ว่ากล้องนู้นอ่ะยีอเต็มเลย
เป็นไงพี่เก๋มา ปิดวงแล้วเป็นไงครับ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ วันนี้บอสเก่งเซอร์ไพรส์มากๆ
อืม
แล้วได้เพลงหลงมนต์คนสีซอมาแม่แม่บอกว่าให้โอกาสแก้ตัว แล้วก็จะรอรอรอฟังรอรอฟังในแบบฉบับที่เก๋มั่นใจ สัญญาว่าจะจะมาร้องให้ฟังใหม่นะคะ
จะเป็นไม่รู้สึกไงแบบใจหายไหมแบบไม่มีงานแล้วตอนเนี้ย
คงคิดถึงวงคิดถึงเพื่อนๆ
อืม
แล้วก็น้องๆ
อืม
ทุกคนในวงนะคะ จริงๆก็ ไม่อยากให้มีฤดูกาลเข้าพรรษาเลยอะ
<laughs> อยากอยากเจอแฟนคลับเจอเพื่อนๆทุกคนตลอดไปเนาะ
ค่ะ
นี่แต่ไม่เป็นไรเราก็เตรียมพร้อมฤดูกาลหน้าไงพี่เก๋
ค่ะ
เออ
ฤดูกาลหน้าน้องเก๋ยังอยู่นะคะ
เออ
ค่ะ
นี่เก๋อะไรฝากด้วย
อ่าฝากติดตามเพจ
ขนาดนี้ก็มันจังหน้าแบบ
เออ
เอาเอาข้าวเหนียวจิ้มได้ไหมอุ้ยไม่ออกเลย
หนือน่ะหลอกหนือเขาเนี่ยหลอกหนือเนี่ย
เออ
ค่ะฝากติดตามเพจเก๋เอ่อเก๋เกวลีหมอลำขวัญใจแฟน แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะคะ ช่องทาง YouTube เก๋เกวลีหมอลำขวัญใจแฟนด้วยค่ะ เจอกันแน่นอนปีสี่
ปิดวงก็ไม่ห่างหายไปไหนก็ติดตามได้เก๋เกวลีเนาะได้เหมือนเดิม นี่นะครับ ก็จะไปขายตำบักหุ่งขายอะไรก็แล้วแต่เนาะ
ไปขายน้ำปั่นแล้วค่ะ
เออ เดี๋ยวจะไปอุดหนุน
โอเคค่ะ บ๊ายบาย
นี่นะคะ